ไง แม่กลับมาแล้วจ้า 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 สวัสดีค่ะ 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 ไอ้ไว้คนเก่ง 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 ลองกี้ทำอะไรครับ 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 แม่ครับ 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 แม่ครับอ้วงทำอะไรอ้วงทำอะไรอ้วงทำอะไร แม่ขา แม่ขา แม่ขาใช่ไหมไอ้ไว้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 อืม อืม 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 อืมแม่ครับ แม่ครับ แม่ครับ แม่ครับอ่ะอ้วนคิดถึงแม่ครับใช่ไหมอ้วนคิดถึงแม่ครับเวีย อืม โอ้ สองคนนั้นใคร สองคนนั้นใครโอ้บายบายขึ้นเก้าอี้รอถึงเวลาอาหารแล้วเหรอ ถึงเวลาอาหารแล้วเหรอคะ ถึงแล้วเหรอ ถึงยัง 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 เดี๋ยว เดี๋ยวรอพี่กิฟมานะ เดี๋ยวรอพี่กิฟมานะ ลองกี้ล่ะครับ ลองกี้ล่ะครับ อืมคนเก่ง คนเก่ง คนเก่ง เก่งนะ ไปเข้าบ้านก่อน รอพี่กิฟนะคะ รอพี่กิฟนะคะ กิฟนะคะ ฟูฟู ฟูฟู ฟูฟูจะกินอึน้องไม่ได้ลูก อ้ายไม่ไหวแล้วฟูฟู